ช่องธรรมอินทร์ ชาแนล นะครับผม พบกับเราจะมาเปลี่ยนหลอดไฟใหม่นะครับ อันนี้เป็นหลอดแบบโบราณนะครับ อันนี้แบบโบราณ พอดีเข้าไปซื้อใหม่นะครับ เขาแนะนำให้นะครับ เราจะเอา แอล ซี ดี ตัวใหม่นะครับมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ อันนี้หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ เลิกผลิตนะครับ ก็ก็มีแบบว่าแปลงนะครับ ดัดแปลงเราต้องใช้ตัวนี้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลงอะไรมากมายนะครับ สะดวกสบายเลยนะครับ เราก็ถอดออกมาเลยนะครับ อันนี้นะครับหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ เลิกผลิตแล้วนะครับ แต่เราไม่ต้องไปกังวลนะครับ เพราะว่าตัวใหม่สบายกว่าเยอะเลยนะครับถอดออกเลยนะครับ ติดง่ายเลยนะครับ ติดง่ายมากนะครับ นี่ครับเอาออกมา อันนี้จะเอาออกก็ได้นะครับ ไม่เอาออกก็ได้นะครับ เอาออกก็ได้ไม่เอาออกก็ได้ ไม่เกะกะนะครับ แล้วก็เก็บไว้ดีๆนะครับ เผื่อ เผื่อเราไปเจอร้านไหนที่มันมีขายเราก็ แต่เขาว่าเลิกผลิตแล้วนะครับ เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งถอดทิ้ง อันนี้ก็เปลี่ยนง่ายนะครับ แค่กดบีบออกเฉยๆ กดนี้ก็หนีบง่ายเลยนะครับ กดกดง่ายเลย ปิดไปก่อนจับใส่เลยนะครับไปเปิดดู เปิดลองไฟนะครับ ไปลองไฟชัดแจ๋วนะครับ สว่างจ้าเลยนะครับ ปิดไฟก่อนครับ จะได้ติดครับ เออไม่ต้องติดก็ไม่ต้องดับ ติดเลยนะครับ ต้องติดนะครับ ต้องปิด ต้องปิดก่อนนะครับ เพราะว่าใส่นี่ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เรา มันเป็นแม่เหล็กนะครับ ติดติดเข้าไปที่เดิมเลยนะครับ ติดเข้าไปที่เดิมเลย ไม่ต้องไปขันน็อตขันอะไรเลยนะครับ ไปเกาะติดตรงเดิมเลยนะครับ แค่เราเก็บสายไฟที่มัน อยู่นี่เข้าให้มันเรียบร้อยแค่นั้นนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ก็ปิดเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากนะครับที่ ชมคลิปของธรรมอินทร์ ชาแนล นะครับ ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม สวัสดีครับ